ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง 7 นาทีกับหมอจิรยศบ่ายวันอาทิตย์แสนสดใสวันนี้นะครับ ทุกวันย่อมดีเสมอ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องความฝันกันดีกว่าเนาะ พอดีเจอคำถามเกี่ยวกับความฝันช่วงนี้บ่อยมากครับ มันก็แปลกดีนะฮะ เวลาเราเจออะไรเนี่ย ก็มักจะเจออย่างนั้นซ้ำๆเข้ามา ผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในชีวิตอยู่เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะในวงการแพทย์นะครับ ไปถามหมอกับพยาบาลดู เวลามีโรคแปลกๆเข้ามาหนึ่งโรคเนี่ยเดี๋ยวอีกวันสองวันก็ตามเข้ามาอีก เขาจะมากันเป็นช่วงๆ มาพร้อมกัน แต่อย่าไปคิดมากครับมันก็จะกลายเป็นอจินไตยไปซะก่อน เรากลับมาเรื่องของความฝันกันดีกว่า ความรู้พื้นฐาน 5 ข้อเกี่ยวกับความฝันนะครับ อันที่ 1 เราอาจจะจำความฝันไม่ได้ ถ้าจำได้ลืมยากเนี่ยก็ต้องไปตรวจกันหน่อยนะฮะว่ามีปัญหาทางสมองหรือเปล่า โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะมีความฝันอยู่ 3 ถึง 5 ครั้งต่อคืนนะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามเขาเรียกว่า ไซเคิลหรือวงจรของ REM sleep Rapid Eye Movement นะฮะ ช่วงที่มีการนอนแต่ว่าตา มองซ้ายมองขวาไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับตอนตื่น ก็เลยเชื่อว่าไอ้ช่วง REM sleep เนี่ยเป็นช่วงที่เรามีความฝันนะฮะเหมือนกับว่าเราอยู่ในเหตุการณ์มองไปมองมานะฮะ แต่ว่าเรายังไม่ตื่น อันที่ 2 เวลาเราฝันเนี่ยมันก็มีตั้งแต่ 5 ถึง 20 นาที ฝันช่วงแรกๆเนี่ยมันจะน้อยหน่อยนะครับ มันจะมาหนักหน่อยเนี่ยตอนใกล้รุ่งนะฮะ เป็นไปตามวงจรของ REM sleep เช่นเดียวกัน ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยจะมีอยู่น้อยๆ แล้วค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆ แล้วมาเยอะที่สุดเนี่ยก่อนที่เราจะตื่น ก็เลย ทำให้เกิดความคิดที่ว่าไอ้ตื่นตอนเช้าเนี่ยอาจจะเป็น ความฝันที่เป็นลางบอกเหตุ หรือเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นไปได้นะครับ อย่าคิดอะไรมากนะครับ สิ่งใดเกิดก็ย่อมต้องเกิด บางทีมันก็ไม่ได้มีอะไรเลย มันเป็นแค่สังขารการปรุงแต่งไปเท่านั้นเอง อันที่ 3 95% ของความฝันจะถูกลืมไป เมื่อเราที่ลุกขึ้นออกจากเตียง เรียกว่าภายใน 5 นาทีไม่เหลือหล่อแล้วนะฮะ ถ้ายังเหลืออยู่อย่างที่บอกนะฮะ ไปหาคุณหมอได้เลยนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องของสมอง อันที่ 4 ความฝันช่วยทำให้เราเรียนรู้ ประสบการณ์ใหม่ๆ และสามารถที่จะ เอาความทรงจำระยะสั้นเอามาเปลี่ยนเป็นความจำระยะยาวได้ เด็กๆทั้งหลายนะครับ ที่ต้องอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบเนี่ย เดี๋ยวหวังนะครับว่าอ่านไปจนใกล้รุ่งแล้วไปสอบเนี่ยจะได้ผลดีนะครับ โอกาสตกของคุณเนี่ยสูงขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่อ่านหนังสือปุ๊บแล้วไปนอนตื่นมาตอนเช้าแล้วเนี่ย ความจำมันก็ยังติดตาตรึงใจได้อยู่มากกว่า อันที่ 5 คนตาบอด เวลาฝันจะไม่เหมือนกับคนตาดีนะครับเพราะว่าการมองเห็นของเขาเนี่ยผิดเพี้ยนไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการแปลผล จากระบบประสาทสัมผัสอื่นๆเนี่ยมันจะต่างออกไปด้วยตรงนี้เป็นที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะคนที่สนใจทางด้าน อำนาจลี้ลับ จริงๆเนี่ยเอามาทุ่มทุนสร้างมาสตี้ความฝันในคนตาบอดผมว่าก็น่าจะดีนะครับ ขอเชิญชวนนะฮะทั้งพวกเชื่อมจิต เชื่อมสารพัดเนี่ยเอามาเชื่อมใจกันหน่อยเอามาลงทุนทำสตั๊ดดี้เกี่ยวกับเรื่องของ ความฝันในคนตาบอดผมว่าน่าสนใจมากๆมาเชื่อมจิตเชื่อมใจทำบุญกัน สร้างสิ่งที่มีประโยชน์กับสังคมดีกว่าไปสร้างสิ่งที่มีประโยชน์กับสำหรับตัวเองกัน การวิจัยเรื่องของความฝันเนี่ย เป็น งานวิจัยที่ยากอาจจะเรียกว่ายากที่สุด แขนงหนึ่งในเรื่องของการนอนหลับนะครับ ความฝันเนี่ย อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของวงจรในการนอนแต่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ก็ได้ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกายของคนเราเนี่ยมันจะต้องมีคำอธิบายทั้งสิ้นนะครับ ความฝันก็เช่นเดียวกัน ความฝันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึกที่พยายามมาแก้ปัญหาของตัวเองในยามค่ำคืน ความฝันอาจจะเป็นตัวที่บ่งบอกได้ว่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการอะไร ความฝัน ความคิด ความทรงจำทั้งหมดนี้อาจจะมีส่วนที่ต้องมีการจัดการร่วมกันเพื่อให้มีความสมดุล เพื่อว่า ในวันรุ่งขึ้นเราจะได้มีกำลังวังชามีความคิดความอ่าน มีความเข้มแข็งที่จะต่อสู้โลกในวันต่อไป สุดท้ายความฝันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของความหวังของคนเราก็ได้นะครับ ทำอะไรไม่ได้ในตอนกลางวัน แต่ในความฝันเราเป็นเจ้าของนะครับ อยากจะฝันอะไรก็ตั้งจิตตั้งใจไว้ในตอนนั้น แล้วมันก็จะได้ดังฝันนะครับ แต่ความฝันที่จะให้เรามีความสุขตลอดชีวิต ยังเป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะเรามีกฎธรรมชาติก็คือ อนิจจังทุกขังและอนัตตา ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสวัสดีครับ